สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข่าวดีและข่าวร้ายนะครับสำหรับ ท่านผู้ชายนะครับ หรือคุณผู้ชายที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่นะครับ เรามาฟังข่าวร้ายกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่ตอนที่ผมพูดเรื่องของยา Atenolol นะครับ ที่มีฤทธิ์ในเรื่องของลดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งก็จะช่วยในการลดความดันนะครับ ซึ่งจากงานวิจัยก็พบว่า มีบางส่วนนะครับที่ไปลดสมรรถภาพทางเพศนะครับ คือการแข็งตัวของอวัยวะเพศของเพศชายเนี่ยลดลงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นข่าวร้ายนะฮะ ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีนะครับ ว่ายาความดันบางตัวก็ช่วยทำให้สมรรถนะดีขึ้นนะครับ เอาละสิครับ ตัวไหนที่ ท่านกินอยู่นะครับ ก็ต้องกลับมาดูหน้าซองนะฮะว่าเอ๊ะ Atenolol นะฮะ Enalapril นะครับ losartan นะฮะ doxazosin นะครับ เอ๊ะตัวไหนนะที่เรากินนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ผมพูดก่อนนี้ก็คือ Atenolol เนี่ย ก็จะต้องถ้ามันมีผลนะครับ ถ้ามันมีผลต่อสุขภาพนะครับ ก็สามารถที่จะไปปรึกษากับแพทย์ผู้รักษาได้นะครับ ว่าจะขอเปลี่ยนยาได้ไหมนะครับ คำถามต่อมาก็คือข่าวดีนะฮะว่ามันคือตัวไหนนะครับยาในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องการลดความดันเนี่ยมันมีตั้งหลายตัวนะครับ อย่างเช่น Atenolol ช่วยในเรื่องของลดอัตราการเต้นของหัวใจ ตัวที่สองก็คือ Enalapril นะครับ ก็คือควบคุมน้ำเข้าออกไตไม่ให้ ไตทำงานหนักนะครับ ลดความดันไปด้วยรักษาไตไปด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ losartan ที่ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกันนะครับ แต่เป็นคนละกลุ่มนะครับ ซึ่งก็ออกฤทธิ์เกี่ยวกับไตเหมือนกันนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือขยายหลอดเลือดส่วนปลายนะครับ อย่างเช่นแอมโลดิปีนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะถูกนำมาใช้เป็นตัวแรกๆของคนไข้ที่เกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูงนะครับ และตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ doxazosin ซึ่งใช้ในเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับ และก็เอามาใช้ในเรื่องของลดความดันด้วยนะครับ เพราะมีกลไกการขยายหลอดเลือดส่วนกลางนะครับ อันนี้ก็ไปทำให้ อาอาการของ ต่อมลูกหมากโตลดลงด้วยนะครับ แต่อาการข้างเคียงของ ยา doxazosin ก็คือการเปลี่ยนท่านะครับ การเปลี่ยนท่าที่ เร็วเกินไปในผู้สูงอายุก็จะทำให้ มีอาการหน้ามืดวิงเวียนนะครับ ถ้าถ้าท่านเปลี่ยนท่าช้าๆก็จะไม่มีอาการนะครับ ครับ ถึงเวลาที่จะบอกข่าวดีแล้ว นั่นก็คือยา ลอซาแทนนั่นเองนะครับ ลอซาแทนออกฤทธิ์ใกล้เคียงกับ Enalapril นะครับ แต่จะถูกนำมาใช้ในเรื่องของคนไข้ ที่มีความดันโลหิตสูง ร่วมกับคนไข้ที่มีอาการทางโรคหัวใจด้วยนะครับ และที่จะ พลาดเสียไม่ได้ก็คือสามารถที่จะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ได้นะครับ อันนี้จากงานวิจัยนะครับ ดังนั้น มีข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีนะครับ ท่านที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่ แล้วก็ยังถูกเลือกใช้ในยาที่ Atenolol อยู่ แล้วก็มีผลต่อสมรรถนะอยู่ ท่านก็สามารถที่จะไปขอ แพทย์ผู้รักษานะครับ ว่าจะขอเปลี่ยน ยาได้ไหม เพราะว่าผมเริ่มมีอาการจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าโอเคอยู่คุมความดันอะไรได้ดีหมด หัวใจดีหมด แต่เรื่องอย่างว่าไม่ดี อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันไปมีผลต่อครอบครัวนะครับ ไม่มีผลต่อตัวเราอย่างเดียวนะฮะ ต่อครอบครัวด้วยนะครับ ดังนั้น การที่เรา หมด ก่อนวัยอันสมควรนะครับ ก็อาจจะเกิดมาจากยาตัวนั้นก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่า อ่า โอ้ได้ฟังอย่างนี้แล้วไม่กินเลย เอา ยกเลิกไปหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะไปปรึกษาแพทย์ได้นะครับ แพทย์ท่านก็จะ คงจะไม่มีคนไหนที่จะไม่เปลี่ยนให้นะครับ คงจะมีคนที่ เห็นใจนะครับ ก็ยามันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเริ่มใหม่นะฮะ ก็อาจจะกลับมาฟื้นฟูใหม่นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่าเป็นข้อความที่ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ เอาไปแจ้งแพทย์ผู้รักษาได้นะครับ ว่ามีเภสัชกรที่ทำรายการวางยาชาแนล พูดว่าเอ๊ะมันจะมียาบางตัวที่มีผลนะครับ ในเรื่องของการแข็งตัว ของอวัยวะเพศชายเหมือนกันนะครับ จะขอ แพทย์เปลี่ยนได้ไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การพิจารณา ของแพทย์อีกทีนะครับ ว่าเขาจะสั่งให้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าพูดกันดีๆก็คงไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับมาจากหัวใจ ของชายคนหนึ่ง ส ส่งถึงปลายทางให้กับนางฟ้า เฝ้ามองทุกยามเจ้างดงามล้ำค่า เพียงแต่แลสายตายังเกินฝัน เธอยังตั้งใจแม้ใคร ว่าผิด ไม่คิดแลตนว่าต่างชนชั้น พี่ดีไม่พอแต่พี่ขอไม่นาน มันจะมีสักวันไม่มืดมน คนเดินดิน จะอดจะทน ฝ่าเมฆฝน ไปยืนอยู่บนฟ้า แค่ขอนางฟ้าเจ้าคงคอยให้พี่ปีนขึ้นไป ถึงแม้ต้องล่วงมาตายก็ไปหา จะแลกชีวิตแลกทุกอย่างเพื่อเคียงข้างกันดา สัญญา ได้ไหมว่าจะรอ ดูแลหัวใจ เจ้าไว้ ให้ดี จากนี้จะไกลเท่าไรก็ไม่ท้อ เจ้าอยู่ที่เดิมให้พี่เติมดีต่อ ทำให้